ค่ะขอบพระคุณค่ะน้องเหมยขอกล่าวสวัสดีสักเล็กน้อยน้องเหมยออกไมค์ค่ะลูก น้องเหมยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อน้องเหมย
ท่านถือก่อนค่ะ ยินดีให้ทางฝั่งคุณเบนซ์เข้าบ้านไหมคะมองหน้าพี่เบนซ์หน่อยมองหน้าพี่เบนซ์หน่อยมองหน้าแต่ยิ้มหวานค่ะ
ยินดีค่ะ
ถ้าคนนี้ไม่ให้เข้านี่งานใหญ่ยินดีแล้วนะคะท่านต้องมอบซองมหามงคลให้กับน้องเหมยค่ะคนแรกเลย ขอบคุณค่าด้วย ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะมาผ่านด่านแรกแล้วนะคะต่อมาค่ะเราจะพบกับ ประตูเงินประตูทองส่งใหม่ คนขอเพลงเขาไม่เห็นเมลอนด้วยเลยอ่ะ เราขอเขาเราก็ต้องล่อนก่อนนะ นี่คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยเนี่ยเอา อาจารย์เลยทุกอย่างนี่ นี่ไม่ธรรมดาแล้ว ผ่านไหมผ่านไหม คนขอเพลงเขาไม่เห็นเมลอนด้วยเลยอ่ะ เราขอเขาเราก็ต้องเล่นก่อนนะ นี่คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยเนี่ยเอา อาจารย์เลยทุกอย่างนี่ นี่ไม่ธรรมดาแล้ว ผ่านไหมผ่านไหม ผ่านค่ะ รับซองมหามงคลนะคะ